ทานข้าวกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะผัดหอยแมลงภู่นะคะ หอยแมลงภู่เราซื้อมาที่แบบแกะแล้วค่ะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดกันค่ะ เมื่อสะเด็ดน้ำเสร็จแล้ว เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมัน เอากระเทียมเจียวมาผัดนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ วันนี้เราไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าผัดให้เด็กๆทานด้วยค่ะ กระเทียมเจียวก็หอมแล้ว เราก็เอาหอยที่ล้างไว้มาใส่ผัดเลยนะคะ แล้วก็ปรุงค่ะ ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่รสดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสพริกหอยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมเลย แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะคะ ที่เราล้างแล้วนะคะ เอามาผัดใส่เลยค่ะ หอยแมลงภู่ใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวถ้าหั่นพริกใส่เดี๋ยวตามพริกใส่ไปด้วยนะคะ ก็จะมีรสเผ็ดๆค่ะ แต่วันนี้ให้เด็กทานด้วยเลย ไม่ใส่พริกดีกว่านะคะ เพราะเด็กทานพริกไม่ได้ค่ะ ผัดหอยแมลงภู่ของเราเสร็จแล้วนะคะ ใส่ใบโหระพาค่ะ ก็จะหอมๆใบโหระพานะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า น่าทานมากเลยค่ะ แต่หอยตัวไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ นี่นะคะ ไปทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ร้อนจีมากเลย กำลังร้อนๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไปทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวกันจ้า ทานข้าวค่ะ นี่จ้ะหอยแมลงภู่ อร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าใครชอบเผ็ดใส่พริกได้เลยนะคะ วันนี้ไม่ใส่พริก ก็ผัดให้เด็กทานด้วยค่ะ หอมใบโหระพาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ